สวัสดีครับ สวัสดีวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ทุกท่านครับ ข่าวสารวันสุดสัปดาห์นะครับ วันนี้นะครับ ก็ถือว่าเข้าสู่สิ้นเดือนพฤษภาแล้วนะครับ กำลังจะเข้าสู่เดือนมิถุนายนนะครับ ก็อยากจะมาอัปเดตมาตรการต่างๆนะครับ ในตอนนี้กันนะครับ ว่ามีมาตรการอะไรบ้างนะครับ ที่ดำเนินการอยู่ มาตรการอะไรจะสิ้นสุดเมื่อไหร่ และกำลังจะมีมาตรการอะไรใหม่ออกมาเพิ่มเติมหรือไม่นะครับ ก็เริ่มกันที่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐก่อนเลยนะครับ เดือนหน้าเดือนมิถุนา บัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังได้เงินทุกรายการตามปกตินะครับ เงินจะเข้าบัตรสวัสดิการ สี่ วันด้วยกัน วันแรกก็คือวันที่ หนึ่ง มิถุนายนนะครับ ก็เป็นเงินพื้นฐานสำหรับซื้อของร้านธงฟ้า สามร้อย สองร้อย ได้ตามปกตินะครับ นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีเงินส่วนลดค่าแก๊สหุงต้มนะครับ ที่ท่านจะต้องเอาไปใช้กับร้านแก๊สที่เข้าร่วมโครงการเท่านั้นนะครับ ต้องเป็นร้านแก๊สด้วยนะครับ และร้านแก๊สนั้นต้องเข้าร่วมโครงการ เครื่องรูดบัตรก็คนละเครื่องกันกับที่รูดร้านธงฟ้านะครับ เงินส่วนลดค่าแก๊สนั้นจะใช้ได้ หนึ่งร้อย บาท สาม เดือน หนึ่ง ครั้ง ถ้าหากว่าตั้งแต่เมษาเป็นต้นมาท่านยังไม่ได้ใช้ท่านก็ใช้ได้ แต่ถ้าหากว่าเมษาใช้ไปแล้วก็นับไปอีก สาม เดือนก็จะยังใช้ไม่ได้นะครับ ซึ่งก็จะให้มาตอนนี้นะครับคือ หนึ่งร้อย บาทใช้ได้ สาม เดือนนะครับ เงินต่อไปนะครับก็เป็นเงินค่าเดินทางนะครับ วันที่ หนึ่ง เช่นเดียวกันนะครับ ก็ขึ้นรถทัวร์บขส.ต่างจังหวัดนะครับ ห้าร้อย บาท ขึ้นรถไฟต่างจังหวัด ห้าร้อย บาท สอง ก้อนนี้แยกออกจากกันขึ้น สอง อย่างรวมกันก็ได้ หนึ่งพัน บาท แต่ถ้าว่าใครอยู่ในกรุงเทพปริมณฑลนะครับ บัตรสวัสดิการเคยแจ้งที่อยู่ไว้ที่กรุงเทพปริมณฑลก็มีเงิน ห้าร้อย ก้อนที่ สาม ขึ้นรถเมล์รถไฟฟ้าในกรุงเทพได้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเงินค่าเดินทางทั้งหมดนะครับ อย่างละ ห้าร้อย บาทนะครับ สาม ก้อนด้วยกันนะครับ นี่คือวันที่ หนึ่ง มิถุนายนนะครับ ต่อไปก็คือวันที่ สิบห้า มิถุนายนครับ ก็คือเงินสำหรับผู้สูงอายุและมีบัตรสวัสดิการ เงินเข้าบัตรสวัสดิการครับ ห้าสิบ บาท หนึ่งร้อย บาท เป็นเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุนะครับ ขึ้นอยู่กับเรทของบัตรนะครับ ถ้าหากบัตรต้นเดือน สามร้อย ได้เงินสงเคราะห์สูงอายุ หนึ่งร้อย บาท ใครที่บัตรต้นเดือน สองร้อย ได้เงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุ ห้าสิบ บาทนะครับ ก็จะเข้าวันที่ สิบห้า มิถุนายนนะครับ เป็นเงิน e-money ครับ เงินนี้เป็นเงินที่สามารถเอาบัตรสวัสดิการไปกดเงินสดจากตู้ เอ ที เอ็ม กรุงไทยได้ หรือจะไปซื้อของที่ร้านธงฟ้าก็ได้ ถ้าร้านธงฟ้านั้นรู้วิธีดึงเงินก้อนนี้ออกมาชำระค่าสินค้านะครับ ต่อไปก็เป็นวันที่ สิบแปด มิถุนายนครับ วันที่ สิบแปด ก็เป็นเงินค่าน้ำค่าไฟสำหรับผู้มีบัตรสวัสดิการที่ได้ไปลงทะเบียนกับการไฟฟ้าการประปาไว้ก่อนแล้วนะครับ และค่าน้ำค่าไฟไม่เกินอย่างละ สามร้อยสิบห้า บาทนะครับ โดยท่านก็จะได้เงินนะครับ ด้วยเงื่อนไขก็คือว่า หนึ่ง ต้องไปลงทะเบียนไว้ก่อนนะครับ สอง ค่าน้ำและค่าไฟก็ต้องไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท สาม ท่านต้องจ่ายเองไปก่อนในเดือนนั้นๆนะครับ แล้วเดือนต่อไปถึงจะมีเงินคืนให้เข้าบัตรสวัสดิการ โดยค่าไฟนั้นได้ตามที่จ่ายจริงไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท แต่ค่าน้ำนั้นได้เฉพาะ หนึ่งร้อย บาทแรกเท่านั้น คือถ้าหากว่าค่าน้ำเกิน หนึ่งร้อย บาทก็ได้แค่ หนึ่งร้อย เท่านั้นนะครับ นี่ก็คือสำหรับวันที่ สิบแปด มิถุนายนนะครับ ต่อไปวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนครับ ก็คือสำหรับผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็มีส่วนต่างเบี้ยผู้พิการเข้าเพิ่มเข้ามาในบัตรสวัสดิการ สองร้อย บาทนะครับ ก็เป็นเงิน e-money เป็นเงินสดกดได้เช่นเดียวกัน ย้อนกลับไปเมื่อสักครู่นี้วันที่ สิบแปด ค่าน้ำค่าไฟก็เป็นเงินสดกดได้เช่นเดียวกันสะสมไว้ได้นะครับ ฉะนั้นแล้ว ท้ายเดือนครับวันที่ สิบห้า วันที่ สิบแปด วันที่ ยี่สิบสอง อย่างที่ผมแจ้งไปนะครับสำหรับผู้สูงอายุสำหรับค่าน้ำค่าไฟสำหรับผู้พิการเมื่อสักครู่นี้เป็นเงิน e-money หมดเลยครับ คือบัตรสวัสดิการนั้นเอาไปเป็นเงินสดกดได้ที่ตู้ เอ ที เอ็ม กรุงไทย หรือจะชำระสินค้าที่ร้านธงฟ้าก็ได้นะครับ นี่คือเงินจะเข้าบัตร สี่ วันด้วยกันในเดือนหน้าเดือนมิถุนาซึ่งก็ต้องขอแจ้งว่าก็จะเป็นอย่างนี้ไปอีกเรื่อยๆ จนถึงอย่างน้อยก็เดือนกันยายนเลยนะครับ ที่เงินจะเข้าบัตรสวัสดิการ ทุกเดือนเดือนละ สี่ วันด้วยกันตามที่ผมแจ้งไปนะครับ นี่คือสำหรับกลุ่มแรกนะครับ กลุ่มบัตรสวัสดิการ ทีนี้ บัตรสวัสดิการนั้นจะมีการเปิดลงทะเบียนใหม่ ในเดือนสิงหาคมนี้ กำหนดเดือนแล้วนะครับสำหรับลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ กำหนดเดือนแล้วแต่ยังไม่ได้กำหนดวันที่ครับ เดี๋ยวรอการประกาศวันที่อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าช่องทางในการลงทะเบียนประกาศแล้วครับว่าสมัครได้ที่กรุงไทยธกสออมสิน สำนักงานคลังจังหวัดที่ว่าการอำเภอ แล้วก็สำนักงานเขตกรุงเทพ แล้วก็สำนักงานเมืองพัทยานะครับ ช่องทางก็จะเป็นแบบนี้นะครับ กรณีที่เราเปิดให้ลงทะเบียนแบบเดินไปลงทะเบียนแบบ walk in นะครับ แต่ก็จะมีการเพิ่มช่องทางออนไลน์ด้วย แต่ยังไม่ได้มีการประกาศนะครับว่า ลงออนไลน์ที่เว็บอะไรยังไม่มียังไม่ได้แจ้งนะครับ แต่จะมีการเปิดลงออนไลน์ช่วยด้วยนะครับ และสำหรับผู้สูงอายุพิการป่วยติดเตียงเดินทางออกมาไม่ได้ไม่ต้องห่วงครับ จะมีทีมงานลงไปดูให้ ไปช่วยลงทะเบียนให้ถึงที่เลย แต่เฉพาะต้องจำเป็นจริงๆ คือเดินทางไม่ได้จริงๆนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวรายละเอียดจะออกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเว็บไซต์อะไรสำหรับลงทะเบียนยังไม่ใช่ตอนนี้แน่นอน ระวังมิจฉาชีพด้วยนะครับ ยังไม่มีการประกาศเว็บไซต์ให้ลงทะเบียนนะครับ แล้วก็ผู้ที่เดินทางไม่ได้ก็ไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวมีทีมงานเข้าไปลงให้ถึงที่บ้านนะครับ ฉะนั้นกำหนดการคร่าวๆก็คือเดือนสิงหาคมแต่ยังไม่กำหนดวันนะครับ คุณสมบัติของคนที่จะลงทะเบียนก็ต้องอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไป สัญชาติไทยไม่ใช่บุคคลต้องห้าม ก็คือไม่ใช่ นักบวชผู้ต้องขัง ไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐนะครับ นี่คือคุณสมบัติคร่าวๆนะครับส่วนรายได้นั้นต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปีรวมทั้งปีอาจจะเป็นของปีก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวรอความชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง และรายได้นั้นดูทั้งรายได้ของเจ้าตัวแล้วก็รายได้เฉลี่ยทั้งครอบครัวด้วย คำว่ารายได้เฉลี่ยทั้งครอบครัวนั้นให้เอารายได้ของตัวบุคคลนั้นๆที่จะสมัคร บวกกับรายได้ของคู่สมรส แล้วก็บวกรายได้ของลูกที่อายุไม่เกินสิบแปดซึ่งปกติลูกอายุไม่เกินสิบแปดก็มักจะไม่มีรายได้อยู่แล้วนะครับก็เอามารวมกันแล้วหารจำนวนคนครับ ก็จะได้เป็นรายได้เฉลี่ยต่อครอบครัว ซึ่งคำว่าครอบครัวนั้นดูแค่คู่สมรสแล้วก็ลูกเท่านั้นเองนะครับลูกอายุไม่เกินสิบแปดด้วย คนอื่นๆที่ท่านอาศัยอยู่ด้วยกันทุกวันนี้ไม่นับเลยถ้าหากว่าไม่ใช่คู่สมรสไม่ใช่ลูกอายุไม่เกินสิบแปดจะเป็นพ่อแม่ของท่านจะเป็นพี่น้อง พี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายหลานเขยเหลนสะใภ้ ไม่รวมเลยนะครับดูแค่คู่สมรสกับลูกอายุไม่เกินสิบแปดเท่านั้นที่จะเอารายได้มาบวกกันหารจำนวนคน แล้วจะได้ไม่เกิน หนึ่งแสน นะครับก็ถือว่าสามารถสมัครได้ เงินฝากเช่นเดียวกันครับเงินฝากไม่เกิน หนึ่งแสน บาทแต่ใช้ณเวลาใดเวลาหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นสิ้นปีของปีที่แล้วแล้วก็ดูทั้งเงินฝากเฉลี่ยครอบครัวด้วยก็ต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทด้วยคือเอาเงินฝากของทุกคนในครอบครัวบวกกันหารจำนวนคนก็ต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทด้วยซึ่งครอบครัวก็นับเฉพาะเฉพาะคู่สมรสแล้วก็ลูกอายุไม่เกินสิบแปดเท่านั้นนะครับ ต่อไปก็ดูในเรื่องของเงินกู้ด้วยครับกู้ซื้อบ้านห้ามเกินล้านห้ากู้ซื้อรถห้ามเกินหนึ่งล้านถามว่าทำไมถ้าเกินก็แปลว่ารายได้น่าจะเกินแสนนะครับแล้วก็ห้ามคนมีบัตรเครดิตลงครับเพราะว่าคนมีบัตรเครดิตน่าจะรายได้เกินแสนนะครับ ต่อไปในเรื่องของที่ดินก็จะคล้ายๆรอบก่อนนะครับก็คือที่ดินเกษตรห้ามเกินสิบไร่ที่ดินไม่ใช่เกษตรห้ามเกิน หนึ่งไร่นะครับถ้าหากมีครอบครัว คูณสองให้ครับที่ดินเกษตรห้ามเกินยี่สิบไร่ที่ดินไม่ใช่ไม่ใช่เกษตรห้ามเกินสองไร่นะครับ อันนี้ก็คือหลายท่านก็คงจะได้ยินมาบ้างแล้วนะครับก็หลักเกณฑ์จะประมาณนี้นะครับตอนนี้เหลือเพียงแค่ว่ารอกำหนดว่าวันที่เท่าไหร่เท่านั้นเองในเดือนสิงหาคมนี้นะครับ นี่คือ มาตรการที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับประมาณเดือนสิงหาคมนี้นะครับทีนี้ คนเก่าคนใหม่ก็ต้องไปลงทะเบียนหมดนะครับคนเก่าที่มีบัตรสวัสดิการแน่นอนครับยังใช้บัตรสวัสดิการไปได้เรื่อยๆจนถึงเดือนกันยาก็จริงแต่สิงหาถ้าจะลงต่อก็ต้องลงด้วยนะครับลงรอบใหม่นี้ด้วยแล้วเมื่อใดก็ตามที่ลงทะเบียนแล้วก็จะมีการประกาศว่าใครจะได้บัตรสวัสดิการรัฐรอบใหม่ เมื่อได้เมื่อนั้นนะครับเมื่อประกาศแล้ว ว่าใครได้สิทธิ์บ้างก็จะเปลี่ยนไปใช้บัตรประชาชนทั้งหมดแทนบัตรสวัสดิการเมื่อนั้นบัตรสวัสดิการใบเก่าถึงจะใช้ไม่ได้ ซึ่งตอนนี้ก็มีประเด็นครับว่าเมื่อเปลี่ยนไปใช้บัตรประชาชนแล้วหลายท่านสอบถามเข้ามาว่า บัตรสวัสดิการเดิมนะครับมีเงิน e-money คือเป็นเงินที่เอาบัตรสวัสดิการไปกดจากตู้ เอ ที เอ็ม กรุงไทยได้แล้วเมื่อเปลี่ยนไปเป็นบัตรประชาชนบัตรประชาชนจะไปกด เงินสดจากตู้ เอ ที เอ็ม กรุงไทยได้อีกหรือ คำตอบตอนนี้ครับก็คือไม่ได้จริงๆนะครับตอนนี้รัฐบาลกำลังหาวิธีทางออกอยู่นะครับว่าถ้าหากว่าเปลี่ยนไปใช้บัตรประชาชนแทนบัตรสวัสดิการแล้ว เวลาจะไปกดเงินสดนะครับในรายการสวัสดิการที่เป็นเงินสดนั้นจะทำอย่างไรซึ่งอาจจะต้องใช้วิธีพร้อมเพย์มาทดแทน นะครับในการรับเงินโอนนะครับผ่านบัญชีธนาคารแทนซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการศึกษาอยู่ว่าจะแก้ไขด้วยวิธีนี้หรือไม่แต่ที่แน่ บัตรประชาชนไม่สามารถไปกดเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม กรุงไทยได้นะครับทุกคนก็น่าจะเข้าใจถูกแล้วนะครับก็เดี๋ยวรอความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งว่าจะแก้ไขกันอย่างไรในเรื่องนี้นะครับ นี่คือมาตรการที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับทีนี้ ตอนนี้เราจะเห็นว่า รัฐบาลกำลังออกมาตรการอยู่ สองถึงสาม มาตรการที่มาช่วยเรื่องราคาพลังงานนะครับตอนนี้มีการช่วยเหลือผู้สูงอายุโดยเฉพาะ นะครับอย่างที่ผมแจ้งไปแล้วว่าผู้สูงอายุผู้สูงอายุถ้ามีบัตรสวัสดิการก็จะมีเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุเข้าบัตรสวัสดิการทุกวันที่สิบห้าของทุกเดือนไปจนถึงเดือนกันยา นะครับก่อนหน้านี้มีการจ่ายตกเบิกด้วยนะครับเงินเข้าเมื่อวันที่ยี่สิบสามเมษายนที่ผ่านมาเข้าตกเบิกห้าเดือนนะครับห้าสิบบาทหนึ่งร้อยบาทที่เข้าบัตรสวัสดิการใครที่เพิ่งรู้ก็ไปกดได้เพราะว่ามันยังไม่หายไปไหนนะครับเป็นเงินที่สะสมได้นะครับแต่จริงๆแล้วยังมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือการปรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุชั่วคราวหกเดือนก็ มีมติครม.แล้วตั้งแต่เมษาที่ผ่านมานะครับอนุมัติปลายเดือนเมษาและให้มีผลตั้งแต่เดือนเมษาแต่เบี้ยยังชีพที่เข้าในเดือนเมษานั้น เข้าในอัตราปกติแน่นอนครับเพราะว่าครม.อนุมัติปลายเดือนเบี้ยยังชีพเขาจ่ายต้นเดือนเมษาไปแล้วพฤษภาที่ผ่านมานะครับก็ได้รับอัตราปกติไปยังไม่ได้มีการปรับเพิ่มนะครับก็ต้องขอแจ้งกันว่าการปรับเพิ่มนั้นปรับเพิ่มเป็นขั้นบันไดใครที่ได้หกร้อยบาทนะครับบวกหนึ่งร้อยเป็นเจ็ดร้อย ใครที่เจ็ดร้อยบวกหนึ่งร้อยห้าสิบเป็นแปดร้อยห้าสิบ ใครที่ได้แปดร้อยบวกสองร้อยเป็น หนึ่งพัน นะครับใครที่ได้ หนึ่งพัน นะครับบวกสองร้อยห้าสิบเป็น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ การบวกนี้จะให้มีผลตั้งแต่เมษาถึงกันยารวมหกเดือนด้วยกัน แต่งวดเมษากับงวดพฤษภาได้รับในอัตราปกติไปแปลว่าตอนนี้รัฐบาลติดเงินท่านอยู่นะครับสองเดือนเป็นส่วนต่างสองเดือนที่จะต้องรอตกเบิกย้อนหลังย้ำนะครับว่าการเพิ่มนี้มีผลตั้งแต่เมษาแต่เงินจ่ายไม่ทันต้องรอตกเบิกย้อนหลังฉะนั้นก็ต้องมารอดูว่ามิถุนาจะจ่ายอัตราใหม่ทันไหม ถ้ามิถุนาจ่ายอัตราใหม่ทันก็แปลว่าสิบมิถุนาเงินเข้าในอัตราใหม่ที่เพิ่ม และต้องมีการบวกส่วนต่างตกเบิกย้อนหลังด้วยสองเดือนคือเมษาพฤษภา แต่ถ้าหากมิถุนา ยังจ่ายอัตราใหม่ไม่ทันก็ติดไว้อีกครับไปจ่ายกรกฎาและตกเบิกสามเดือนไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับฉะนั้นได้แน่นอนแต่ต้องมีการจ่ายตกเบิกย้อนหลังซึ่งตอนนี้กำลังรออยู่ว่าเงินตกเบิกย้อนหลังนั้นจะเข้าเมื่อไหร่ก็ต้องขอแจ้งสำหรับผู้สูงอายุทุกท่านที่จะได้รับได้รับการปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุย้อนหลัง นะครับซึ่งนี้ได้ทุกคนนะครับที่ได้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุทุกคนที่ได้เบี้ยยังชีพก็ได้การปรับเพิ่มโดยอัตโนมัติอยู่แล้วนี่คือมาตรการที่ออกมาช่วยเหลือสำหรับผู้สูงอายุโดยเฉพาะ เท่านั้นยังไม่พอนะครับก็ยังมี การลดเงินสมทบประกันสังคมมสามสาม สามเก้า สี่ศูนย์ มสามสามนั้นลดสามเดือนครับพฤษภามิถุนากรกฎาคมสามเก้าก็เช่นเดียวกันครับลดสามเดือนพฤษภามิถุนากรกฎาคมสี่สิบนั้นลดตั้งแต่กุมภาครับแต่เพิ่งจะมีผลเดือนนี้แล้วก็มีผลไปอีกสามเดือนฉะนั้นมสี่สิบลดยาวสุดคือหกเดือน แต่จริงๆแล้วเราเพิ่งมาจ่ายในอัตราส่วนลดกันเดือนนี้คือพฤษภามิถุนากรกฎาคมเช่นเดียวกัน นะครับมสามสามนั้นลดจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มสามเก้าลดจากสี่ร้อยกว่าบาทเหลือเก้าสิบเอ็ดบาทมสี่สิบนั้นทั้งสามทางเลือกครับเจ็ดสิบบาทเหลือสี่สิบสองบาททางเลือกที่สอง หนึ่งร้อยบาทเหลือหกสิบบาททางเลือกที่สาม สามร้อยเหลือหนึ่งร้อยแปดสิบบาทการลดนี้เพิ่งจะมีผลทำให้เราจ่ายเดือนพฤษภาเพิ่งจะเป็นส่วนลดนะครับ ฉะนั้นเราก็จ่ายในอัตราส่วนลดนี้ไปสามเดือน แต่สามเดือนที่ผ่านมาครับกุมภามีนาเมษาเราต้องไปขอส่วนต่างคืนเพราะกฎหมายมันเพิ่งจะมีผลย้อนหลังฉะนั้นแล้วใครที่อยู่ในมสี่สิบจ่ายเดือนกุมภามีนาเมษาในอัตราปกติไปให้ไปติดต่อรับเงินส่วนลดที่ประกันสังคมครับเงินส่วนต่างรับคืนนะครับไปกรอกแบบฟอร์มแล้วรับคืนที่ประกันสังคมทุกสาขาทั่วประเทศถ้าใครไม่สะดวกก็ดาวน์โหลดแบบฟอร์มที่เว็บไซต์ประกันสังคมนะครับแล้วก็กรอกข้อมูลแนบใบเสร็จนะครับ แล้วก็แนบสำเนาบัญชีธนาคารนะครับที่จะรับเงินคืนซึ่งได้แค่สี่บัญชีเท่านั้นคือกรุงไทยธกสออมสินกรุงศรีนะครับแล้วก็ส่งทางไปรษณีย์ไปที่ประกันสังคมทุกแห่งทั่วประเทศ ก็จะได้รับเงินส่วนต่างคืนนะครับที่จ่ายเกินไปสามเดือนย้อนหลัง นี่ก็เป็นอีกมาตรการหนึ่งที่มีการช่วยเหลือนะครับจนถึงเดือนกรกฎาคมเช่นเดียวกันสำหรับประกันสังคมนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือการบรรเทาผลกระทบของราคาน้ำมันแพงในกลุ่มวินมอเตอร์ไซค์นะครับที่ ชื่อโครงการว่าวินเซฟนะครับไปเติมน้ำมันกับปั๊มที่เข้าร่วมโครงการใช้แอปเป่าตังสแกนจ่ายเป็นคนจ่ายคนละครึ่งนะครับภาครัฐออกค่าน้ำมันให้ครึ่งหนึ่งวันละไม่เกินห้าสิบบาทเดือนละไม่เกินสองร้อยห้าสิบบาท นะครับก็สามเดือนนะครับพฤษภามิถุนากรกฎาคมเช่นเดียวกัน นะครับการลดค่าไฟก็ลดเล็กน้อยครับเพราะจริงๆมีการปรับเพิ่มก่อนแล้วก็ค่อยปรับลดทีหลังสำหรับ ครัวเรือนที่ใช้ไฟไม่เกินสามร้อยหน่วยนะครับใครที่ใช้ไฟเกินสามร้อยหน่วยก็แทบจะไม่ได้ลดเลยนะครับ นี่คือมาตรการทั้งหมดที่ออกมา ตอนนี้นะครับจะสิ้นสุดประมาณเดือนกรกฎาคมตอนนี้ความเคลื่อนไหวนะครับล่าสุดก็คือว่าทางสภาพัฒน์กำลังหารือนะครับเตรียมหารือกับ แบงก์ชาติและก็กระทรวงการคลังว่าเมื่อสิ้นสุดเดือนกรกฎาคมแล้วจะมีมาตรการอะไรออกมาอีกบ้าง นะครับเพราะมันจะสิ้นสุดกรกฎาคมในเรื่องของสิบมาตรการลดภาระค่าครองชีพต่างๆนะครับซึ่งแน่นอนครับหนึ่งในนั้นก็มีคำว่าคนละครึ่งเฟสห้าด้วยว่าตกลงคนละครึ่งเฟสห้าจะกลับมาหรือไม่ตอนนี้ โอกาสที่จะมาหรือไม่มานั้นเริ่มมีเท่ากันแล้วก่อนหน้านี้เหมือนจะมีความหวังว่าจะมาแน่นอนแต่ตอนนี้เหมือนจะไม่ใช่แล้วนะครับเพราะว่า สภาพัฒน์เน้นย้ำว่าโครงการคนละครึ่ง ประชาชนนิยมก็จริงแต่ใช้เงินเยอะมาก ฉะนั้นแล้วไม่สามารถจะทำตลอดไปได้ นะครับจะต้องทำในช่วงที่เศรษฐกิจแย่จริงๆฉะนั้นแล้วก็ต้องมาลุ้นกันว่าโครงการคนละครึ่งเฟสห้าจะมีหรือไม่ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวมากมายครับว่าอาจจะมีการให้คนละครึ่งก็จริงแต่ให้เฉพาะกลุ่มก็ยังไม่รู้ว่าสุดท้ายหน้าตาของโครงการคนละครึ่งเฟสห้าถ้าจะมีจะเฉพาะกลุ่มไหนจะใช้เกณฑ์อะไรนะครับก็มีการประมาณการกันหลายแบบว่าอาจจะให้เป็นกลุ่มจังหวัด หรือกลุ่มเฉพาะอาชีพหรือกลุ่มเฉพาะผู้ได้รับผลกระทบด้านใดด้านหนึ่งอันนี้ก็ยังไม่ทราบฉะนั้นคนละครึ่งเฟสห้าก็ยังอยู่ในภาวะที่ยังไม่แน่ไม่นอนนะครับก็ต้องติดตามต่อไปว่าจะมีหรือไม่แม้ประชาชนจะต้องการจะนิยมเพียงใดแต่ว่าสุดท้ายแล้วถ้างบประมาณมีจำกัด แล้วเป็นโครงการที่ใช้เงินงบประมาณมาก บางครั้งก็อาจจะไม่สามารถทำตามความต้องการของประชาชนได้นะครับนี่คือความชัดเจนล่าสุดของโครงการคนละครึ่งที่ก็ยังไม่แน่ไม่นอนนะครับ ส่วนมาตรการที่จะมีมาแน่นอนก็คือประมาณกลางเดือนมิถุนากลางเดือนหน้าก็คงจะมีการเพิ่มสิทธิ์ต่อขยายสำหรับโครงการคนละ ขออภัยครับโครงการเราเที่ยวด้วยกันที่จะมีการเพิ่มสิทธิ์อีกประมาณหนึ่งล้านกว่าสิทธิ์หรือหนึ่งล้านห้าแสนสิทธิ์อันนี้เดี๋ยวรอความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้สิทธิ์หมดแล้วนะครับเฟสปัจจุบันใช้ได้ถึงพฤษภาแต่มีการต่อขยายครับจะให้ถึงเดือนกันยาแล้วจะเพิ่มสิทธิ์ ประมาณหนึ่งล้านหรือหนึ่งล้านห้าแสนสิทธิ์นะครับซึ่งวิธีการใช้สิทธิ์นะครับก็ ก็คือ หนึ่งล้านสิทธิ์ที่จะเพิ่มนั้นสมมตินะครับก็คือจำนวนห้องคูณจำนวนคืนฉะนั้นทุกคนมีสิทธิ์เที่ยวได้หมดเลยครับแล้วก็ไป แย่งชิงโควต้าที่มีการเอาขึ้นระบบซึ่งคาดว่าจะเป็นกลางเดือนมิถุนายนนะครับหลายคนคงเคยใช้สิทธิ์แล้วแต่ถ้าว่าใครยังไม่เข้าใจนะครับคำว่าสิทธิ์นั้นหมายถึงจำนวนห้องหรือจำนวนคืนที่มีการจอง ทุกคนมีสิทธิ์อายุสิบแปดปีขึ้นไปมีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการได้หมดเลยแล้วก็เน้นย้ำว่าชื่อโครงการเราเที่ยวด้วยกันก็จริงแต่ไม่ต้องเที่ยวก็ได้ถ้าหากว่าท่านมีความจำเป็นต้องไปพักค้างอ้างแรม ที่จังหวัดที่ไม่ใช่ภูมิลำเนามีความจำเป็นต้อง พักโรงแรมท่านสามารถใช้สิทธิประโยชน์นี้ได้นะครับถ้าหากมีการเปิดก็สามารถไปลงทะเบียนไปจองห้องได้เพราะจะได้รับส่วนลดค่าห้องทันที สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ไปพักอยู่ในจังหวัดนั้นก็ยังสามารถใช้สิทธิ์กับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเอาแอปเป๋าตังไปสแกนซื้อของได้ส่วนลดทันที สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้ง นะครับวันละไม่เกินหกร้อยบาท อีกด้วยนะครับตามจำนวนคืนตามจำนวนวันที่ท่านพักอยู่ที่นั่นใครเดินทางโดยเครื่องบินก็ยังได้รับส่วนลดค่าตั๋วเครื่องบินอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นไปธุระก็ได้ไปเยี่ยมญาติก็ได้ไม่ต้องเที่ยวก็ได้นะครับชื่อไปเที่ยวแต่จริงๆแล้วคือต้องการให้ ไปเช่าที่พักแล้วได้ส่วนลดเท่านั้นเองถามว่าทำไมต้องชวนคนออกไปเที่ยว เพราะว่าภาคการท่องเที่ยวนั้นจ้างงานประชาชนคนไทยมากที่สุดนั่นเองนะครับนี่คือเหตุผลว่าทำไมเมื่อธุรกิจการท่องเที่ยวกลับมานะครับคนไทยก็กลับมามีงานทำอีกครั้งหนึ่งรายได้ก็กลับมาหมุนเวียนเท่านั้นเองนะครับนี่คือมาตรการที่กำลังจะมีขึ้นในช่วงเดือนหน้าเดือนมิถุนายนนะครับ ฉะนั้นนี่คือภาพรวมทั้งหมดนะครับสรุปอีกครั้งหนึ่งบัตรสวัสดิการยังใช้ไปได้เรื่อยๆจนถึงกันยาแต่สิงหาต้องลงทะเบียนใหม่ทั้งคนเก่าคนใหม่ไปลงหมด กำหนดเดือนแล้วคือสิงหาแต่ยังไม่ได้กำหนดวันเดี๋ยวจะนำมาแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับวันที่ที่ชัดเจนของการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับหลังจากนี้ไปนะครับก็คงมีข่าวข่าวสารมาตรการออกมาเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องเพราะว่าอย่างที่แจ้งไปมาตรการต่างๆกำลังจะสิ้นสุดลงในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับเดี๋ยวคงมีมาตรการอะไรออกมาอาจจะต่ออายุไปอีกหรืออาจจะมีการ เพิ่มเติมมาตรการอะไรใหม่ขึ้นมาโดยเฉพาะคนละครึ่งจะมีหรือไม่นั้นเดี๋ยวต้องรอติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ